สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ วันนี้นะคะทุกคน เริ่มแรกเราจะพาดูทางเข้าเลยนะ คือมิ่งไม่กล้าขี่รถเข้าไป <laughs> มิ่งแบบกลัวแบบลื่นกลัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทางมันก็ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่จ้า เออ มันก็จะเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แล้วมิ่งเกรงว่าขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วมิ่งจะลื่นหรือเปล่า นี่จ้ะ แฉะมากเลย เนื่องจากฝนตกนะคะ โอ้โอ้ลื่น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 
ซ้าย
รถดำลื่น
ไปซ้ายไปขวา ไปซ้ายแล้วก็ไปขวา
ไปซ้ายไปขวา รถดำยังปีเลยนะฮะ ถ้ามิ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานิ่งจะปีขนาดไหนทุกคน แน่นอนมันเลอะ จ้าอันนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าไปที่บ่อนะคะทุกคน
หืม
มิ่งจอดรถไปที่เทนะคะ แล้วก็ขึ้นมากับคุณพ่อ
อ๋อ ก็ออกมาคืน
ออกมาคืน
เซ็กใส่ดินหน่อย
ไหน
พ่อใส่อยู่
อ๋อ
ใส่ได้เฟืองท้ายใหม่
ใช่ พี่เสกได้เฟืองเฟืองท้ายใหม่นะคะทุกคน
แรง
จากรถแรงแล้วก็แรงกว่าเดิมนะคะ สุดยอด <laughs> โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เขาอัดเต็มกล่องให้ไหมคะพ่อ
วันนี้ให้รถดิน
วันนี้ให้รถดินหน่อยละกัน
ได้น้อยๆ ขึ้นไม่ไหว
อ๋อขึ้นไม่ไหว
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวมิ่งจะไปดู คราวนี้คุณพ่อขึ้น <laughs> ทางมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูโอ้นี่ โอ้โอ้
ขึ้นไม่ไหวเมื่อเช้านี้ต้องแต่งทาง
อ๋อเมื่อขึ้นไม่ไหวเมื่อเช้าเลยต้องแต่งทางใหม่ด้วย ทางเข้าทางออกนี่มันเละมากเลยนะ โอ้โห ฉายาน้องไก่ย่างนี่ไม่เปลี่ยนนะคะ นี่ ไปแล้วดูใส่ดินก็จะลดปริมาณหน่อยนะคะ นี่ โอ้โอ้โอ้ ลงไปเลยละกัน ชันนะเนี่ย เนินเนินขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่เรามาถึงบ่อแล้วค่ะทุกคน ก็จะอยู่กับน้องเหลืองอารามงามเทนะคะ วาซาน <laughs> นี่จ้า งานตอนเมื่อวานอยู่ตรงไหนนะ เมื่อวานอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่พ่อจอดรถนี่แหละ นะ อ๋อไม่มองจอไม่เห็นเลยทุกคน เป็นเพราะอะไรกัน แดดแรงเหรอ นาดีสายซิ่ง ไอ้ยะ <laughs> โอ๊ย เสียงหัวเราะนี้ท่านได้แต่ใดมา บาย อืม ดูตอนขึ้นไป อืม อืม ว้าว ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย ฝั่งนี้เขาก็สูบน้ำอยู่นะคะ ฝั่งนี้สูบน้ำอยู่ อะไรอะลืมจนลืมเอาร่มมาจากรถ <laughs> รถมอไซค์อ่ะ อยู่ที่เทค่ะ ลืมเอามา ไม่เป็นไรแดดแค่นี้เอง ดำเหมือนเดิมแหละ นี่นะคะ แต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนมาก หรือเพราะมันเป็นคลิปแรกถึงมันไม่ร้อน หรือก็ยืนนานๆไปนี่ ยืนนานไปแล้วมันก็จะร้อนอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ ไม่ได้ร้อนอย่างเดียวนะไหม้เลยค่ะ เกรียมเลยค่ะ ดำอยู่แล้วก็ยิ่งแต่ดำเลยค่ะ จะบอกให้รู้รักมากๆเลย อ้าว เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นว่าพ่อ ถอดอันนี้ออกแล้วข้างล่าง ถอดกันชนอันข้างล่างออกแล้ว ตอนแรกมันจะมีอ่ะ เนี่ยมันก็จะลงมาถึงตรงนี้ แต่ว่าถอดออกแล้ว ถอดออกตอนไหนนี้ ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะพ่อ มันจะชนเหรอ อ๋อ แต่มันเป็นกันชนไม่ใช่เหรอ กันชนไม่ใช่เหรอ กันชน แล้วใส่เพื่อมาชน แล้วก็ต้องถอดออก เดี๋ยวมันจะชน ฮะ อะไรของมิ่งเนี่ย กันชน หรือ เออ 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 ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะทุกคน อุ้ย เมื่อกี้พูดภาษาอะไรอ่ะ ชิบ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 เลยอ่ะ โอ้ ลนลานเหมือนกันนะเนี่ยคำพูดเนี่ย อ่า หู ดินมันก็จะชื้นๆหน่อย เพราะว่าฝนตก เริ่มร้อนแล้ว ไป เริ่มเริ่มเลยอืม เอาลื่น เมื่อกี้ <laughs> เอาล้อไม่ไป แหม เดี๋ยวก็ล้อหมุนติ้วๆเลยเนี่ย ใจสู้หรือเปล่า เอ๊ะ เปล่ามีรอเรือด้วยหรือ ไม่มีนี่หว่า ไปไหนคะ หนูจะได้หลบถูก <laughs> ถึงเวลามันจะได้วิ่งทีเดียวไง ร้อนนะเนี่ย รักษาผิวมาเป็นปี เจอแดดห้านาที ไปหมดเลยอ่ะ อืม ว่าซ่า ไม่เคยรักษาผิวเลยเด้อ พูดอย่างนี้เดี๋ยวน้องมิ่ง ตากแต่แดด ดำก็ดำ แค่ฟันเหรอ เดี๋ยวมิ่งแคะให้ไหมหยอก แคะฟันอีกแล้ว มันติดฟันหรือ มันติดฟันหรือมันติดแข้วอะตรงที่มันเป็นแข้วมันอะ จะบอกให้รู้รักมากๆเลย โอ้ยติดเพลงนี้จังเลย มันคือเบิงเป็นตามืดมืดแต่ทุกคน ไม่เป็นไร ดำก็ดำ ดำก็ดำแค่นี้แหละ แบบมันจะดำแค่ครึ่งนึงก็คือแขนตรงที่ออกแดดแล้วก็หน้าแล้วก็ ตรงเท้านะคะ เราไม่ชอบใส่ถุงเท้าไง เออถุงเท้าหนีบอ่ะ มันจะใส่ถุงเท้ามันไม่สนุกใส่ไม่สนุกนะคะนี่ก็ เลยไม่ชอบ นะคะตอนแรกมันก็มีรองเท้าแบบสวมมาแหละมันก็ชอบใส่มากับถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน หมาบ้านมิ่งมันดื้ออะทุกคนมันชอบคาบรองเท้า ก็เหลือแค่รองเท้าหนีบ สองคู่ แต่ตอนเด็กอะเป็นอะไรที่บ้ารองเท้ามากฉันต้องได้รองเท้าแบบอันเกิดที่มันได้ยินก็แก๊กก็แก๊กอะ น่ารักเนาะแบบเจ้าหญิงวาซาน ตอนเด็กก็จินตนาการล้ำเลิศนะคะ นี่ โอเบโก้ ถ้าไม่อยากได้อย่างงี้สักคัน อยากขับแมคโครจังเลยอะทุกคน แบบ คือตรงข้างทางอะมันก็ มีรถแมคโครจอดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันเป็นสามสองศูนย์ดีเป็นแคทน่ะ สองคันเลยทุกคนแล้วมิ่งก็แบบมันล่อตาล่อใจมากแบบ จริงๆ คือมัน คลั่งรักอะไรอย่างงี้มันอยากขับมันอยาก อยากได้อยากโดนอะไรอย่างเงี้ย <gasps> โอ้ยแค่ฟันอุ้ยตก ตก แคะไม่ได้ตก อ๋อหรือว่าแค่เสร็จแล้ว อ๋อเสร็จแล้ว โอ้ เนี่ยเวลาเห็นแมคโครเวลาไปถ่ายแมคโครเวลาไปดูแมคโครมันก็จะล่อตาล่อใจอย่างนี้นะคะ แล้วตอนที่ออกแมคโครมาใหม่ตอนนั้นเนาะ อันอันสองร้อยอ่ะที่มิ่งที่ ที่ออกมาตอนนั้นอ่ะ นั่นแหละ มิ่งก็แบบ ขอเข้าไปนั่งหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอนั่งหน่อยไหมซึ่งออกมาใหม่อะเขาก็บอกว่าเนี่ยออกมาใหม่อย่าเพิ่งขับละกันเพราะว่าอย่างอย่างงี้ก็เออเนี่ยขับอันเก่าก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเออ <laughs> มิ่งก็อยากขับแต่เนาะ <laughs> ฝันให้ไกลไปถึง สักวันต้องเป็นของมิ่ง <laughs> โอเคค่ะ ต้องขยันกว่านี้นะทุกคน ตอนนี้มันแบบอโปะอเปะอยู่เลยอ่ะ แต่ก็ ยังดีอยู่ ก็โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งเลยนะคะ ชื่อนี้จำขึ้นใจนะทุกคน จุ๊บๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย